สิบ อันดับกองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีชจะมีกองเรือไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละว่าแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนนั้นนะครับจะมีความแข็งแกร่งของตนเองที่แตกต่างกันออกไปนะครับเชิงคุณภาพแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเชิงปริมาณละกันนะครับ feel แบบว่าโอ้ยกองเรือเนี่ยโคตรเยอะเลยจำนวนคนเยอะมากๆเลยนะครับสามารถปลดขยี้ feel แบบว่าเดินไปก็สามารถเหยียบคนนั้นตายได้เลยด้วยซ้ำด้วยกองกำลังที่มีวันนี้เลยมารวบรวมนะครับเหล่ากองเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดต่างๆหรือแม้กระทั่งฝั่งทหารเรือว่ากลุ่มก้อนไหนนั้นนะครับมีความแข็งแกร่งมีความยิ่งใหญ่นะครับมากกว่ากันเราไปดูกันดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็แล้วแต่นานาจิตตังผู้คนด้วยนะแต่เราก็ลองไปตัดสินดูสำหรับคลิปนี้เริ่มต้นที่อันดับที่ สิบสำหรับองค์กร Baroque Works ของคอคโคไดแน่นอนแหละครับว่าสำหรับ Baroque Works นั้นนะครับถ้าใครเป็นแฟนวันพีชในช่วงแรกๆต้องรู้จักกันดีเป็นองค์กรนะครับที่หาเงินใต้ดินโดยมีคอคโคไดเจ็ดเทพโจรสลัดในตอนนั้นอยู่เบื้องหลังทั้งหมดจึงทำให้องค์กร Baroque Works ในตอนนั้นนะครับก็รวมเหล่านะครับทหารรับจ้างสายลับชั้นยอดนักสู้ที่มีทักษะสูงนะครับซึ่งพวกเขาเหล่านี้นั้นนะครับก็เป็นสมาชิกองค์กร Baroque Works กว่า สองพัน คนนะครับโดยครอบคลุมไปเลยนะครับในการทำงานต่างๆนะครับไล่ตั้งแต่แกนไลน์ยันไปถึงอีสต์บลูซึ่ง Baroque Works นั้นทรงพลังมากๆเอาจริงๆแล้วนะครับหากกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือวีวีในตอนนั้นเนี่ยไม่แทรกซึมเข้าไปผมก็เชื่อว่าองค์กร Baroque Works นั้นก็คงจะอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับโดยเป็นองค์กรที่ใหญ่นะครับคอคโคไดในตอนนั้นก็โคตรเก่งเลยและอยู่เบื้องหลังนะครับในการที่จะครอบครองอาณาจักรอาราบัสตาจึงไม่แปลกใจเลยนะครับที่องค์กร Baroque Works นั้นจะติดนะครับหนึ่งในสิบละกันที่เป็นกองเรือหรือกองทัพนะครับที่ใหญ่ลำดับต้นๆในเรื่องวันพีชในยุคสมัยหนึ่งไปต่อที่อันดับที่เก้าสำหรับเจอร์มาดับเบิลซิกนะครับผู้ครอบครองอาณาจักรเจอร์มาและตระกูลวินสโมกนั่นเองโดยแน่นอนว่าพวกเขานั้นมีประเทศของตนเองนะครับมีกองกำลังทหารเนี่ยที่แข็งแกร่งมากๆนะครับและเป็นกองกำลังทหารไม่ว่าจะเป็นนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือผู้คนที่เข้าร่วมนะครับกับเจอร์มาดับเบิลซิกโดยเจอร์มาดับเบิลซิกนั้นนะครับของตระกูลวินสโมกเนี่ยที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับมีความแข็งแกร่งสูงมากๆถึงขนาดที่บิ๊กมัมนั้นก็คือต้องการนี่แหละกองทัพพวกนี้นะครับมาเข้าร่วมกับตนเองเพราะว่านะครับกองกำลังของเจอร์มาดับเบิลซิกนั้นนะครับสร้างความหวาดกลัวในทะเลแถบนอตบลูมาอย่างยาวนานพร้อมกับเทคโนโลยีทางทหารนะครับที่ถือว่าแข็งแกร่งระดับต้นๆนะครับของวันพีชเลยด้วยซ้ำอีกทั้งนะครับพี่น้องวินสโมกนั้นนะครับก็ถูกพ่อดัดแปลงใช่ไหมแล้วก็รวมกันนะครับในการบริหารงานภายใต้ของเจอร์มาดับเบิลซิกนะครับโดยพ่อของเขาโดยเป็นมนุษย์นะครับที่แข็งแกร่งเหนือไปกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปนะครับและยังสามารถเอาชนะนะครับกองทัพนะครับที่แข็งแกร่ง หนึ่งหมื่น คนนะครับไปได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะก็เป็นเครื่องการันตีได้ชัดเจนเลยว่ากองทัพเจอร์มาของวินสโมกจัดนั้นนะครับอยู่ในระดับที่มันแข็งแกร่งจริงๆระดับสูงด้วยและปัจจุบันนี้นะครับผมก็หวังว่าในอนาคตนั้นอาจจะมาร่วมมือนะครับกับลูกชายของเขาหมายถึงร่วมมือกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่มีซันจิอยู่เนี่ยมาช่วยเหลือในอนาคตนะครับในฐานะพันธมิตรหรืออะไรก็ได้ในศึกสุดท้ายไปต่อที่อันดับที่แปดนะครับสำหรับกองเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดงแน่นอนว่าแชงค์ผมแดงนั้นเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ลำดับต้นๆในเรื่องวันพีชนะครับแต่เขานั้นนะครับกลับมีกองเรือที่อ่อนแอที่สุดแล้วในบรรดาสี่จักรพรรดิเป็นเพราะว่านะครับแชงค์นั้นเนี่ยไอ้รับกองเรือมาเนี่ยไม่ได้เน้นเก่งนะครับเน้นผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเน้นแต่บุคคลนะครับที่แบบมีปัญหาเช่นนะครับถูกคนอื่นรังแก หรือนะครับต้องการให้ผมแดงนั้นมาปกป้องนะครับ feel แบบว่านะครับเนี่ยฉันมีผมแดงนะเนี่ยเป็นหัวหน้าตัวเองนะถ้ามายุ่งเนี่ยเดี๋ยวเดือดร้อนแน่นอน คือเจ้าพวกเนี่ยเป็นพวกตัวห่วยและกันที่มารวมเอาไว้ในกลุ่มผมแดงนะครับซึ่งแชงนั้นก็ยินดีเพราะเขานั้นต้องการปกป้องพวกนี้นะครับเลยทำให้มีการระบุชัดเจนเลยว่ากองเรือของแชงผมแดงนั้นนับได้ว่าอ่อนแอที่สุดแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันก็ใครจะแคร์ล่ะพอในท้ายที่สุดแล้วนะครับไอ้ที่มันเก่งจริงๆเนี่ยมันก็คือตัวกลุ่มโจรสลัดผมแดงมากกว่านะครับที่ทำให้กลุ่มผมแดงนั้นกลายเป็นที่น่าเกรงขามนะครับระดับต้นๆในเรื่องวันพีชไปต่อที่อันดับที่เจ็ดสำหรับกองเรือขององค์กรคลอสกิลแน่นอนว่าองค์กรคลอสกิลนั้นนะครับก็เป็นองค์กรหนึ่งละกันที่แตกตัวออกมานะครับจากพวกเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับจริงๆก็มีพวกบาร็อกเวิร์กเก่าๆเนี่ยมารวมด้วยมีของบากี้อีกนะครับที่เป็นนักโทษมารวมกันอีกนะครับหรือพวกที่แตกกระสานสั้นเซนมานะครับจากเหล่าบรรดานะครับโลกมืดนะครับของโดฟามิงโกก็มารวมกันที่นี่นะครับจึงนับได้ว่าองค์กรคอสกิลนั้นเป็นองค์กรนะครับที่ใหญ่พอสมควรพวกเขานั้นหาเงินนะครับจากอาชญากรรมต่างๆมากมายนะครับเช่นอาจจะมีคนบางคนคนรวยเนี่ยมาจ้างให้ไปจัดการคนนั้นอ่ะก็ส่งนักเลงไปในการช่วยจัดการหรือนะครับรีดไถเงินเก็บค่าส่วยค่าคุ้มครองนะครับแล้วก็ยังมีการตั้งค่าหัวอีกเพื่อให้กลุ่มตนเองนั้นดูยิ่งใหญ่นะครับจึงทำให้องค์กรนี้ก็เป็นที่จับตามองเลยว่านะครับความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นนอกจากในตัวนะครับของมีฮอคแล้วก็ทางด้านของคอกโคไดก็ยังมีกองเรือของพวกเขานะครับที่อาจจะไม่ได้แกร่งมากมายอะไรแต่ก็นับว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะครับที่สามารถรับรู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวต่างๆบนโลกวันพีชได้ไปต่อที่อันดับที่หกสำหรับกองเรือของหนวดขาวแน่นอนว่ากองเรือหนวดขาวนั้นนะครับก็แข็งแกร่งและมีอิทธิพลนะครับยิ่งใหญ่นะครับในโลกวันพีชณยุคสมัยหนึ่งแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากลูกเรือที่แข็งแกร่งของเขานั่นแหละสิบหกหน่วยนะครับแล้วก็จะมีนะครับกองเรือเนี่ยมากมายเลยมีลูกเรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับมีพันธมิตรทั้งหมด สี่สิบสาม กลุ่มนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับพวกเขาเหล่านี้มีความแข็งแกร่งนะครับแต่เอาหลักๆแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ความแข็งแกร่งนั้นมันก็มาจากกลุ่มหนวดขาวเดิมทีอยู่แล้วนะครับและด้วยความที่ว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั้นอยู่กันนะครับฉันครอบครัวมากกว่านะครับจึงไม่ได้มุ่งเน้นสักเท่าไหร่หรอกว่าจะแกร่งระดับสูงมากมายอะไรอยู่กันนะครับโดยดีนะครับไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันและด้วยบารมีของหนวดขาวนะครับที่มันยิ่งใหญ่จริงๆนะในยุคสมัยของหนวดขาวไม่แปลกที่ใครนั้นก็ต่างไม่กล้านะครับจะมาแหย่มนะครับในดินแดนของเขาและไปต่อที่อันดับที่ห้าสำหรับกองเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็เรียกได้ว่าเป็นกองเรือนะครับที่ถูกยัดเยียดมาละกันคือทางด้านลูฟี่นั้นก็ไม่อยากจะได้กองเรือพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยัดเยียดมาว่าผมขออยู่เหอะซึ่งมันก็มีหลายคนมากๆเลยนะครับซึ่งนับรวมแล้วนะครับกองเรือทั้งเจ็ดของกลุ่มหมวกฟางนั้นมีคนสูงนะครับถึง ห้าพันหกร้อยห้าสิบ คนและอนาคตเนี่ยผมว่าอันดับมันจะพุ่งไปมากกว่านี้นะถ้าผู้คนในเอลบัฟนั้นเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางซึ่งแน่นอนว่ากองเรือเหล่านี้นั้นนะครับพวกเขานั้นนะครับไร้ข้อผูกมัดต่างๆกับกลุ่มหมวกฟางมาด้วยใจล้วนๆเลยและร่วมและพร้อมจะต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรือต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกในอนาคตไปต่อที่อันดับที่สี่นะครับกองเรือของบิ๊กมัมซึ่งแน่นอนว่ากองเรือของบิ๊กมัมนั้นนะครับมันเยอะมากๆเลยเพราะอย่าลืมว่าบิ๊กมัมนั้นนะครับลูกเจ๊แกเนี่ยก็เยอะไปแล้วนะครับก็ดูลูกหลานจะเท่าไหร่ไปอีก อีกทั้งนะครับเจ๊แกนั้นก็ค่อนข้างนิยมเลยนะครับในการมีลูกหลานหลายเผ่าพันธุ์เมื่อมีหลายเผ่าพันธุ์ปั๊บจึงทำให้กองเรือของบิ๊กมัมนั้นก็ใหญ่นะครับมากพอสมควรนะครับมากก็คูณกันไปเลยอีกทั้งบิ๊กมัมนั้นนะครับก็มักจะสานสัมพันธ์กับอาณาจักรต่างๆนะครับให้มาเข้าร่วมกับเจ๊แกอย่างเช่นนะครับเคยพยายามจะดึงนะครับเจอมาดับเบิลซิกมาอยู่กับเจ๊ใช่ไหมหรือนะครับเกาะมนุษย์เงือกนั้นนะครับบิ๊กมัมนั้นเนี่ยก็เคยเอาไว้อยู่ภายใต้อาณัติของตนเองหรือแม้กระทั่งซูเปอร์โนวาบางคนนั้นยังก็ต้องเข้าร่วมนะครับกับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับจึงเป็นความแข็งแกร่งที่มันยิ่งใหญ่มากๆในการสร้างประเทศของตนเองนะครับแต่ก็เสียดายนะไปล่มสลายเสียก่อนนะครับในประเทศวาโนะที่ไปต่อกรกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไปต่อที่อันดับที่สามสำหรับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดโดยกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดแน่นอนปัจจุบันนี้ล่มสลายไปแล้วนะครับแต่อดีตนั้นกองเรือของเขานั้นมีสมาชิกมากกว่า สองหมื่น คนนะครับเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับที่ไคโดนั้นเรียงลำดับเลยคือถ้าเองแกร่งมากเท่าไหร่นะครับลำดับนั้นก็จะสูงมากขึ้นไปเท่านั้นอีกทั้งยังพยายามสรรหานะครับพลังผลปีศาจต่างๆมาให้กับลูกเรือของตนเองนะครับก็คือใส่ยัดเข้าไปเลยให้กองกำลังนั้นแข็งแกร่งนะครับในระดับสูงไปมากกว่าเดิมนะครับมีเอาซูเปอร์โนวาหลายคนเลยนะครับมาเข้าร่วมตนเองหรือแม้กระทั่งโดฟามิงโกนั้นก็ยังจะต้องเกรงใจนะครับในตัวของกลุ่มร้อยอสูรไคโดเลยได้ซ้ำนะครับนี่เป็นเครื่องบ่งบอกชัดเจนเลยว่ากลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดนั้นเคยยิ่งใหญ่มากในยุคสมัยหนึ่งนะครับแต่ก็ล่มสลายลงไปนะครับหลังจากที่พวกลูฟี่นั้นบุกมาที่ประเทศวาโนะไปต่อที่อันดับที่สองสำหรับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นมันไม่ได้มีการเปิดเผยชัดเจนว่ากองเรือของพี่แกนั้นมีจำนวนเท่าไหร่แต่สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คืออาณาจักรต่างๆนะครับที่เคยเป็นของหนวดขาวส่วนใหญ่แล้วหนวดดำนั้นก็จะรวบรวมมาซึ่งมันทำให้นะครับกองเรือของหนวดดำนั้นก็ใหญ่มากขึ้นพอสมควรอีกทั้งนะครับอาชญากรต่างๆนะครับที่อยู่ในคุกอิมเพลดาวนั้นเนี่ยก็ติดสอยห้อยตามนะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำมาด้วยยังไม่นับรวมนะครับอาณาเขตต่างๆที่หนวดดำนั้นรวบรวมมานะครับในช่วงสองปีหรือแม้กระทั่งนะครับเกาะโจรสลัดอย่างเกาะฮาจิโนสึปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ภายใต้การครอบครองของหนวดดำซึ่งแน่นอนนะครับว่าเหล่าโจรสลัดน้อยใหญ่ต่างๆถ้าต้องการนะครับการคุ้มครองที่ดีหาเงินหางานหาอาชีพนะครับหรือความอันตรายต่างๆมากมายก็สามารถมาอยู่ได้ที่เกาะฮาจิโนสึจึงทำให้เกาะฮาจิโนสึนั้นเป็นศูนย์รวมและการเหล่าโจรสลัดที่แข็งแกร่งระดับต้นๆในเรื่องวันพีชไม่แปลกใจเลยนะครับที่กองเรือของหนวดดำนั้นมันก็ควรจะยิ่งใหญ่นะครับลำดับต้นๆของเรื่องวันพีชด้วยเช่นกันในยุคปัจจุบันนี้และไปที่อันดับที่หนึ่งก็คือกองทัพเรือนั่นเองนะครับแน่นอนว่ากองทัพเรือนั้นอยู่ภายใต้รัฐบาลโลกนะครับแต่พวกเขานั้นมีความแข็งแกร่งมีความยิ่งใหญ่พอสมควรสามารถครอบคลุมนะครับทะเลทั้งสี่แห่งได้นะครับและทั่วแกนไลน์เลยได้ซ้ำเป็นกองเรือนะครับที่มีศูนย์บัญชาการใหญ่ก่อนหน้านี้อย่างมารีนฟอร์ดแต่จริงๆแล้วนะครับกองทัพเรือเนี่ยถึงแม้จะจำนวนเยอะก็จริงนะแต่ผมมองว่าเนี่ยเชิงปริมาณมันเยอะนะแต่เชิงคุณภาพนั้นถือว่าต่ำมากๆเพราะว่านะครับมีแค่ระดับพลเรือเอกเท่านั้นนะครับที่สามารถต่อกรนะครับกับสี่จักรพรรดิได้แต่พลเรือโทพลเรือตรีหรือทหารต่างๆผมว่ายังห่างชั้นค่อนข้างเยอะเลยจึงทำให้กองทัพเรือนั้นนะครับจึงสร้างเซราฟิมมานะครับหรือปาซิฟิต้ามาช่วยในการต่อสู้แต่อาถ้านับภาพรวมและกันความยิ่งใหญ่ของกองเรือนะครับว่ามันใหญ่ที่สุดในโลกวันพีชหรือไม่แน่นอนว่ากองทัพเรือนั้นก็ต้องนับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนนะครับหรือว่าต่างๆมากมาย ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น สิบ อันดับนะครับกองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในเรื่อง One Piece ซึ่งหลายคนจะแย้งว่าแล้วไม่มีกลุ่มโรเจอร์หรอกลุ่มโจรสลัดร็อกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไอเนี้ยข้อมูลมันน้อยจริงๆนะครับอีกทั้งในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เด่นนะครับในการสะสมกำลังคนมากมายอะไรเน้นเก่งนะครับด้วยกลุ่มของตนเองผมเลยมองว่าอ่ะไม่ใส่ตัดไปน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะครับก็เลยทำให้คลิปนี้ไม่มีแต่ทุกคนอยากใส่ก็ใส่มาได้หรือหลายคนอาจจะมองว่าแล้วภาคีสวินเทพล่ะอันนั้นน่ะมันไม่ได้เชิงเป็นกองเรือขนาดนั้นนะคือมันจำนวนก็น้อยนะครับเป็นกำลังกำลังคนหนึ่งเท่านั้นเรื่องความแข็งแกร่งมันคืออีกอย่างหนึ่งนะเพราะคลิปนี้เราเน้นนะครับด้านจำนวนนะครับยิ่งกองกำลังยิ่งเยอะอ่ะมันก็จะมีความได้เปรียบและกันในแง่การครอบคลุมนะครับเชิงจำนวนนะครับที่พวกเขานั้นจะได้รับในอนาคตอ่ะทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับชอบกองเรือไหนมากที่สุดชอบกลุ่มไหนมากที่สุดและเหมือนเดิมอ่ะคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ